อะโหลอะโหลอะโหล test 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 ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ย ขอขอบคุณ 300 Subscribe ณตอนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าครบ 500 Subscribe ผมจะทำการแจกไก่ตันนะครับทุกคนก็ฝากไปเรียกเพื่อนๆมากดกันด้วย แล้วก็ณตอนนี้ช่อง NayOn ก็มี Discord เป็นของตัวเองนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่มีเพื่อนเล่นหรือว่าอยากจะมาเล่นกับผมเนี่ยเวลา stream เวลาไลฟ์ก็จอยเข้า Discord มาได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาก่อนวันที่ 30 ของเดือนนี้นะ จะได้รับยศผู้บุกเบิกไปด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคนแรกๆที่เข้าดิสมานะ ใครที่อยากได้ก็รีบๆเข้าดิสมานะผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ โอเค ไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับผม let's go ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันใน map Blox Fruits อีกเช่นเคย ในวันนี้เราก็จะมาเล่นล่าค่าหัวกันทุกคน โดยที่ผมจะเอา combo เซตนี้ไปเลยนะครับผม หมัดแวมไพร์หมัดใหม่ของเราเอง แล้วก็ดาบสมอเรือ แล้วก็ผล dark นะทุกคน ผมบอกเลยว่าเซตเนี้ยโคตรโกง จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับผม let's go
My heart like a bank. No, thank you, no, thank you. My heart like a bank, and I ain't got myself to thank. My heart like a bank. No, thank you, no, thank you.
ข้างเปิดเลยแล้วกันอุ้ยนี่นะครับ combo เฮ้ยหน่วงเหรอแมมมอสหน่วง ดูดน้อง แมมมอสเขาหน่วงอะครับ จับไงดีทีนี้ มาทุกคน ดูดไม่โดน ฮึบ เรียบร้อยทุกคน แกไม่รอดแน่ ดูดไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ตัวมันเฉียงอ่ะทุกคน ป้าบ ผมบอกเลยนะว่า combo นี้โกงกว่าแมมมอสอีก10 กว่าเท่านะครับผม แบบผมตบแมมมอสตายไป10 กว่าตัวแล้วตอนทดลองเล่นนะครับ นี่ combo เรียบร้อยทุกคน จะมีคนให้กระทืบไหมเนาะ ตอนหน้าเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ เราต้องเข้าไป last shot ทุกคน ปั๊บ ปั๊บ ฮึบ เก็บหมดไหมเนี่ย ขอได้ไหม last shot last shot แล้วหนึ่ง kill ทุกคน ได้แล้ว1 kill 2 kill <laughs> เดี๋ยวแมมมอสแมมมอสแมมมอสที่เรากระทืบไปก่อนหน้านี้นี่หว่า ตัวเดียวกันเลยทุกคน เอาเลยแล้วกันเนาะ ตายน้อง ตาย ตายซะ ยัด สูตรอะไรวะเนี่ย ฝันดีครับผมเรียบร้อยไงทุกคน combo ใหม่โคตรตึง โคตรเวอร์อ่ะ โอเคผมทุกคนเซิร์ฟนี้มี 30M กับ 8M อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรา ไปออกล่ากันเลยดีกว่าโดน เสือแปลงร่างแล้วฮึบ ดูด วืดนะครับ โอ้โหเสือแรงมากทุกคน <laughs> ทีเดียวผมไปครึ่งหลอดเลยเหรอเกินไป เอาละครับเราจะสู้เขายังไงดีทีนี้ ป๊าบ เสือแล้วไงอะน้องเสือแล้วไงอะ เสือแล้วไงอะโดน ของใหม่เล่นหน่อยไหมล่ะ เสือมันเก่าแล้วครับที่มันยุคของ ดาบสมอเรือกับหมัดแวมไพร์ มันไปไหนแล้ววะ ป๊าบ เรียบร้อยทุกคนอย่างนี้โดนแน่นอนเขามีเผาปลาด้วยเนี่ยโอ้เซิร์ฟหน่วง เซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟ ping เซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟ ping เอ้าโอ้โห ping จัดเลยทุกคนเกินไปแล้ว ping นี้เล่นไงอ่ะ นี่ขนาดนี้ผมจะเล่นยังไงครับแอดมิน โดนครับ combo ไปชุดนึง เต็มเต็ม โห skill หน่วงมากทุกคนแบบหน่วงแบบหน่วงเลยอ่ะ ผมเล่นได้อยู่ผมจะไม่หนีครับผมจะตายแล้วทุกคน เซิร์ฟมันหน่วงจัดเลยอ่ะ เซิร์ฟมันหน่วงอ่ะไม่ได้อ้างนะทุกคนแต่เซิร์ฟมันหน่วงจริงๆ <laughs> มาครับเอาไม่เราเป็นเด็กขี้แค้นเราจะเอาคืนทุกคนจะเอาคืนให้ได้เลยแล้วเขาไม่อยู่ด้วยอ้าวเหม่อนะน้องมัวแต่พิมพ์ไง มัวแต่พิมพ์ไง มัวแต่พิมพ์มาดิเราอะ ไปไหนแล้วอะเองจะรู้จักหมัดแวมไพร์น้อยไปซะแล้ว ถ้ามันดูดไม่โดนมาทุกคน เล่นยากเลยทีนี้ โดนแล้วแท้ๆพุ่งไปทำไมอะฮือ ผมแปลงร่างผมเกลียดแล้วผมเอาจริง แล้วผมเอาจริงผมเกลียดแล้วผมเอาจริง เซิร์ฟเริ่มไม่ค่อย ping แล้วนะครับเมื่อกี้น่าจะ เพิ่งเข้าแล้วมัน ping เกิน เฮ้ยมีคนเข้ามายุ่งเหรอชิบหายทุกคน ผมไม่มายุ่งใช่ไหมผมไม่มายุ่งเถอะขอร้องเขามายุ่งผมไม่ไหว แค่ผลเสือก็จะช็อกแล้วครับอุ้ยมันเข้ามายุ่งทุกคน มันเข้ามายุ่งมันเอาผมมันรุมผมปะเนี่ย มาด้วยกันเหรอ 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 ตายนะ ตายนะ มัน runner อย่างเดียวเลยอะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายผมจะตายวะเนี่ย ผลพามาจากไหนอะผลพามาจากไหนอะ ไม่ไหวผลพาไม่ไหว ดูดเลือดเอ้ามันไม่ดูดวะ เออเรียบร้อยทุกคนโดนผลพากระทืบตายเดี๋ยวสู้ไม่ไหวเรียกเพื่อนเหรอน้อง เรียกเพื่อนเหรอน้อง เรียกเพื่อนก็เพื่อนโดนแทนแล้วกันเนาะ ทำไมมันไม่โดนมันทุกคน พามันเอาแล้วมันเล่น combo นรกแตกแล้วทุกคน ไม่เป็นไรครับเราไหวนะ ผมได้ยินเสียงผลเสือน่าจะเข้ามาเติมตอนที่เพื่อนมันกำลังจะตายแน่เลยทุกคน ดูดน้อง มันแปลงร่างแล้วทุกคนมันเกต ผมก็เกตเหมือนกัน คิดว่าเองเกตได้คนเดียวเหรอ โดนทุกคน ดูด เหวี่ยงไปก่อน โอ้ยเนาะ ตบหน้า ล็อก โดนไหมไม่โดนเหรอ ดูดเลือดไม่โดน เมมผมเมมจัดตอนนี้ผมเมมจัดมันหนีเหรอเฮ้ยมานี่ดีหนุ่มไปไหนอะ เอาเฮ้ยเฮ้ยนี่มึงหนีเฮ้ย เฮ้ยนี่หนีนี่หนีเฮ้ยเดี๋ยว ดูดบั๊กด้วยเอาบั๊กเลยเอา โอเกมโอ้ Blox Fruits โอ้ เอาป่ามัน78แต่ไม่มีใครยอมสู้กับเราดีๆเลยนะครับเนี่ยแล้วนี่ตัวผมเป็นอะไรวะเนี่ย What the fuck อะไรครับเนี่ยช่างมันแล้วกันเฮ้ยมีคนกำลัง PVP กันอยู่ เราขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผม ขอแจมด้วยเพื่อน one shot ปึ้มอ้าวไม่ตายโอเคตายแล้ว <laughs> ฮึบ โดนทุกคน โดน อุ้ยแอดมินเกิดด้วยโอเคขอแวะเตะแอดมินก่อนนะครับทุกคน จังหวะแอดมินนี่แหละครับเราต้องนัวทุกคน กระทืบทุกคนที่ขวางหน้านะครับผม โดนเรียบร้อยตายตายไหมไม่ตายหรอ เฮ้ยมังกรเอาผมมาเนี่ยมังกรมาเล็งผมมาเนี่ยทุกคน มังกรมาเล็งเรานะครับผม เฮ้ยผมได้ข้างหัวใครมาไม่รู้ <laughs> ใครตายก็ใครไม่เกี่ยวข้องก็ ขอโทษนะครับผมตามเป็นตามกรรมเด้อ เปิดผม gate ละผมเปิด gate มา เราจริง กีตาร์ยัดหน้าไปเลยทุกคน หรือว่ากระจาย damage นะครับผม บอกแอดมินผมหายไปไหนแล้ววะเนี่ย ไม่มีคนให้กระทืบก็ขอกระทืบบอสก่อนละกัน บอสไปไหนแล้ววะทุกคน อ๋อด้านบนนู้นเลยเหรอ ขึ้นไปได้ไงวะนะ โอ้วาคิลลี่ ผมเล่นมันตั้งนานแล้วทุกคนผมยังไม่มีดาบโยรุจิ๋วเลยนะทุกคน โคตรจะเศร้าใจเลยอ่ะ มีใครเล่นอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวนะผมขอตีเช็คก่อนว่ามีใครแบบ เฮ้ยใครอ่ะคนไหนคนนี้เหรอเอาดิเอาดิเปิดเลยทุกคน เปิดเลยแล้วกัน ฮึบตู้มเรียบร้อยนะครับผมไอ้นี่โปรปะเนี่ยเดี๋ยว ใช่นี่โปรนี่หว่า มาทุกคนผมจะฆ่าโปรนะครับผม ผมจะเป็นเลออนผู้กำจัดโปร ดูด มันเป็นไปได้ไหมทุกคนที่แบบว่าคนปกติจะคลิกได้ไวขนาดนั้นอะ หรือว่าเขาไม่ได้โปรวะ แต่ไม่เป็นไรเราก็จะฆ่าเขาอยู่ดีนะครับผม ดูดิทุกคนดูดิ แม่งรัวจัดเลย ผมเกลียดเลยแล้วกัน เย่ทุกคนฆ่าโปรได้ ใช่โปรหรือเปล่าไม่รู้นะก็ใครรู้คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมติดแฮชแท็กคลิปนี้ด้วยนะครับว่า นายออนผู้ฆ่าโปรนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับ combo หมัด กับ ดาบสมอเรือนะทุกคนจริงๆ combo มันโกงมากเลยนะแต่ไม่มีโอกาสได้โชว์แบบ combo เต็มๆให้ทุกคนได้ดูเลยถ้าเกิดว่าโดนจริงๆจังๆเลยเนี่ยมันแบบ เกือบจะ one shot ได้เลยนะทุกคนยิ่งเราค่าหัวเยอะนี่คือ one shot แน่นอนนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฆ่าใครไประหว่างฟาร์มก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นการล่าค่าหัวของเกมนี้เนาะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม หายตัว